สวัสดีครับผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวช.3 แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ ครับวันนี้จะมาต่อวงจรลอจิกเกตพื้นฐานนะครับ ครับอุปกรณ์นะครับ ใช้ IC ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มีเบอร์ 7408 นะครับ 7404 นะครับ แล้วก็ 7432 นะครับ แล้วก็วงจรลอจิกเกตนะครับ และสายจำนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นการต่อวงจรนะครับ ขา 1 ของ 08 นะครับ ต่อไปเป็นขา A นะครับ เสียบรอยไว้ก่อนนะครับ ขา 2 นะครับ ขา 2 ของ 08 นะครับ แล้วต่อมาที่ขา 2 ของ 04 นะครับ ขา 2 ของ 7408 นะครับ ลงมาที่ขา 2 ของ 7404 นะครับ ขา 3 นะครับ ขา 3 ของ 08 นะครับ ลงมาที่ขา 1 ของ 32 นะครับ ขา 1 ของ 32 นะครับ ขา 4 นะครับ ขา 4 08 นะครับ ขาที่ 4 ไล่ตามวงจรมา จะมาเข้าขาที่ 1 ของ 04 นะครับ เข้าขาที่ 1 นะครับ ขาที่ 5 นะครับ ขาที่ 5 กำหนดให้เป็นขา C นะครับ ขาที่ 1 ของ 04 นะครับ ให้เป็นขา B นะครับ เสียบร้อยไว้ก่อนนะครับ ขาที่ 6 นะครับ ขาที่ 6 ของ 08 นะครับ มาเข้าขาที่ 2 ของ 32 นะครับ ขาที่ 7 นะครับ ขาที่ 7 ให้ลงกาวหมดทุกตัวเลยนะครับ
วันที่คิดเอง หาน้ำมันกินไหมเนี่ย เม็ด
และขา 14 นะครับ ขา 14 ใส่ไฟบวก 5 โวลต์หมดเลยนะครับ
อ๋อมันเกี่ยวกับมึงเหรอ
F1 นะครับ F1 ในวงจรนะครับ F1 คือขา3ของ08นะครับ ขา3ของ08นะครับ
มันขาดมันขาดไปเสียวหน่อย
F2 นะครับ F2 คือขา2ของ32นะครับ
แต่ฟังเพลง
F3 นะครับ F3 คือขา3ของ32นะครับ ครับต่อไปเราจะทดลองวงจรเทียบกับตารางความจริงนะครับ A B C นะครับ0หมดนะครับลงกลางหมดนะครับและหลอดจะไม่ติดสักกันเลยนะครับ
โอ้ยชอบไปไหนนะ
นะครับ 2 นะครับ A ครับ A คือ1ครับเอาขึ้นไฟบวกนะครับ และก็ F1 และ F3 จะติดนะครับ ต่อไปนะครับ3นะครับ นำ B ครับขึ้นไฟบวกนะครับ นอกนั้น0หมดนะครับ C กับ A 0หมดนะครับ นำ B นะครับ B ขึ้นไฟบวกนะครับ ครับและ F1 F2 F3 จะไม่ติดนะครับ ต่อไปนะครับ 4 นะครับ
ใช่ธนาคารพาเอานอกมามันประเดี๋ยว
A กับ B นะครับขึ้นไฟบวกนะครับ
เอาผ่านเอามา
นำ A ขึ้นไปไฟบวกนะครับ นะครับ F1 F2 F3 จะ0หมดจะไม่ติดนะครับ
เฮ็ด
เฮ็ดครับ
เท้าสี
5นะครับ 5นะครับ C จะติดนะครับ
อ๋อ
C จะขึ้นไฟบวกนะครับ B กับ A ไฟลบนะครับ นี่นะครับ F1 และ F3 จะติดนะครับ F2 จะดับนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อวงจรลอจิกเกตพื้นฐานนะครับ ครับก็ขอขอบคุณตากล้องครับขอบคุณอาจารย์ครับที่ให้คำแนะนำนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ